พระนางพญานะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับ ซึ่ง นะครับผมก็มีญาติผู้ใหญ่นะครับ ที่ให้มานะครับ จากพิษณุโลกร่องรอยของการตัดนะครับ มีเป็นรอยเฉียงและเม็ดแร่เม็ดทรายที่อยู่ นะครับ ตรงตัดจะเห็นนะครับ เห็นร่องรอยของการตัด นะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ของวัดนางพญานะครับ
เขาโค้ง เขาโค้งนะครับ
ครับ
ข้างหลังก็เป็นรอย
ก็เป็นรอยนิ้วมือหรือร่องรอยการทำนะครับ
ครับผม
การกด นะครับ เพื่อให้พิมพ์ทรงชัดเจนนั่นเองนะครับ
โอเค ชัดมากเลยนะครับตรงนี้
ครับ ถือว่าหายากครับ แล้วก็ ความเก่าที่หาชมได้ยากนะครับ วงแขนที่ แทงเข้าไปนะครับ เหมือนเนี่ยก็คมเคียว นะครับ ซึ่งคมมากนะครับ พิมพ์ทรงคมจริงๆนะครับ